สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF165 EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 12 เราจะมาถักเก็บริมของแขนเสื้อนะคะ แล้ว bind off โดยการพับเย็บ ริมแขนเสื้อตรงนี้นะคะ กับริมชายเสื้อพี่เมย์จะถักลายเดียวกัน วิธีถักตรงริมชายเสื้อลงให้2วิธีนะคะ วิธีแรกที่ลงไปจะเป็นการถักเก็บริมโดยการใช้เข็มโครเชต์นะคะ ที่ EP 10 แล้วก็พี่เมย์ก็มาเปลี่ยนเป็นลายเดียวกันกับตัวนี้ เรามาดูวิธีถักแขนเสื้อค่ะ ลายที่เราจะใช้ถักนะคะ จะเป็นตัวยอดแหลมของลายที่เป็นลายด้านข้าง จะถักแถวที่31 33 ตั้งแต่แถวที่31ขึ้นไปนะคะ31 32 33 34 35 ตอนที่ถัก31นะคะ นับตรงช่วงลายนะ มันจะมีแค่7ห่วง 1 2 3 4 5 6 7 พี่เมย์เพิ่มอีกห่วงหนึ่งเป็น8นะคะ มาดูวิธีถักค่ะ ถ้าจะถักลายนี้ได้นะคะจำนวนห่วงวนรอบนะ จะต้องหารด้วย8ลงตัว ถ้ามันไม่ลงตัวเรารวบให้มันลงเลยนะคะ เพราะของพี่เมย์มันเกินมาอยู่1 1ช่วงลายจะใช้8ห่วง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ลายมันจะเริ่มโดยการที่ถัก yarn over S K P ถักนิด3ตัว 1 2 3 ต่อไปก็เป็น K2 together yarn over แล้วก็นิด อันนี้คือ1ลาย 1ลาย8ห่วง ถ้าขึ้นลายที่2นะคะ มันจะถูกขั้นตรงนี้ด้วยลายนิดนะ ขึ้นลายชุดที่2ก็เป็นเหมือนเดิม yarn over slip knit pass over ตรงกลางจะเป็นนิด3ตัว 1 2 3 ตรงนี้ก็เป็น K2 together yarn over แล้วก็นิด ถักซ้ำแบบนี้ไปค่ะ จนลายมันวนกลับมา ตรงนี้นะ พอเราถักแถวที่1เสร็จแล้วนะคะ ให้เราถักนิดวนรอบ อันนี้เป็นแถวที่2แถวที่2ของลาย เริ่มโดยการถักนิด yarn over S K P ตรงกลางเดิมมันจะมีอยู่3นิดนะคะ ตอนนี้เหลือนิดเดียว แล้วตรงนี้ก็เป็น K2 together yarn over ขั้นลายค่ะ 1 2 3 yarn over S K P knit K2 together yarn over แล้วก็ knit 1 2 พอถักแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นลายโดยการถัก knit บนรอบ ลายแถวที่3นะคะ พี่เมย์จะนับเฉพาะแถวที่เป็นเลขคี่นะ อันนี้เป็นแถวที่3นะคะ แถวที่เป็นเลขคู่ที่เราสลับอ่ะ มันจะเป็นการถัก knit เริ่มโดยการถัก knit 2 yarn over slip 1นะคะ knit 2 knit 2ค่ะ pass over yarn over แล้วก็ถัก knit 1 2 3 4 5 ลายจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะเป็นแหลมลง อันนี้จะเป็นแหลมขึ้น ถักขั้นด้วยลายนิดทั้งหมด6ตัวค่ะ เราจะถักลายนิดนะคะ สูงขึ้นมาจากจุดที่เรารวบตรงนี้นะ ทั้งหมด6แถวนะคะ แถวที่7จะค้างอยู่ในแม่นิด หลังจากนั้นเราจะใช้ไหมต่างสีนะคะ ทำสัญลักษณ์ตัวแถวนี้ไว้ แถวที่เราจะเก็บงานโดยการพับเย็บนะ อันนี้นะคะเป็นแถวที่6นะ แถวที่มีการเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราพับเสร็จแล้วเราจะหาแนวลำบาก พยายามใช้ไหมต่างสีค่ะ จะเห็นชัด แล้วก็ไหมที่เราถักเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นไหม2เส้น พี่เมย์จะใช้ไหมตัวนี้นะคะ ไหมที่เป็นโปร18ในการที่จะเย็บนะ เราก็ตัดมาแล้วเก็บเศษไหมตัวนี้ ไหมโมแฮเก็บเศษไปเลย ทีนี้พอเราเนาตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เผื่อไหมนะ ไหมที่เราจะเย็บตรงนี้เราจะเผื่อเส้นรอบวงตรงนี้ค่ะ ประมาณ3รอบ ยาวไว้ก่อนนะ เราจะใช้แม่นิดด้านเดียวนะคะด้านซ้าย ด้านขวาไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นแนวที่เราจะพับนะคะ จุดเริ่มต้นยากที่สุดนะ นี่ค่ะ เราจะพับขึ้นมาเพื่อให้มันอยู่ในแนวที่เป็นตัวเส้นตัวนี้ ทีนี้เราจะต้องดู ลายตรงนี้ให้มันตรง มันคือจุดนี้ค่ะ พอเราหาแนวได้แล้วนะคะ คือตัวนี้ เราจะเริ่มโดยการที่ปลดห่วงด้านซ้ายก่อน ปลดห่วงออกมานะ ไม้ตัวนี้ อย่าให้มันไปพัน ปลดห่วงนี้เสร็จแล้วพับขึ้นมาค่ะ พับขึ้นมา ห่วงนี้นะคะ แทงขึ้น มันจะดึงขึ้นมา พอแทงขึ้นเสร็จแล้วแทงตัวนี้ลง แล้วเราก็ต้องมาถักตัวนี้ให้มันคลี่ออก ลายตัวนี้มันจะล็อก นี่นะคะหนึ่งแล้วนะ ต่อไปเริ่มโดยการที่ปลดห่วงก่อน ปลดห่วงออกมา แล้วมันจะพับขึ้น ห่วงที่เราถักไปแล้วนะคะ นี่นะคะห่วงนี้นะ แทงขึ้น เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ แทงขึ้นเสร็จแล้ว มันจะไม่ลงตัวนี้นะคะมันลงข้ามมา เป็นตัวนี้ ลง แล้วก็แทงลงไปตรงกลางของห่วงที่เราปลด เนี่ยค่ะ สองแล้วนะคะ ต่อไปห่วงที่สาม ปลดก่อน ปลด พับขึ้น แทงไปที่ห่วงที่ เรา มันจะเป็นห่วงตรงนี้ค่ะ ห่วงที่เราใช้ตอนนี้แทงขึ้น ห่วงเดิมนะ แล้วข้ามไปห่วงใหม่ ดูตามแนวเส้นสีดำไว้ แล้วก็แทงลงมาตรงกลางของห่วงที่เราปลด 3แล้วนะคะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลดห่วงแทงแบบนี้ ปลดห่วง พับขึ้น นี่นะคะ พอพับขึ้นเสร็จนิ้วโป้งกดไว้ แทงขึ้น ลงตรงนี้ อย่าให้มันไปเกี่ยวใส่เส้นสีดำนะ เพราะเดี๋ยวมันต้องปลดออก แล้วเราก็แทงลงไปตรงกลางของลายที่เรา ปลด มันจะล็อก นะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบ เดี๋ยวมาดูวิธีเชื่อมต่อ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปลดนะคะ ชายเสื้อพี่เมย์ก็ใช้วิธีนี้นะ วิธีนี้ที่ทำเนี่ยทำให้ ตรงปลายของ ริมแขนกับชายเสื้อมันไม่งอขึ้นมา เป็นการ bind off โดยการเย็บนะคะ อย่าลืมแทงตรงนี้ ปลดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จุดที่มันเชื่อมต่อกันนะคะ ตอนนี้มันเหลือ2ห่วงนะ เราก็เก็บมาเรื่อยๆก่อน อันนี้ห่วงสุดท้ายนะ นี่ค่ะ ขึ้น แล้วก็มาเชื่อมกับจุดเริ่มต้น แล้วก็แทงตรงกลาง จุดนี้เชื่อมต่อค่ะ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็ล็อกไหม พอล็อกไหมเสร็จแล้วเราก็ซ่อนไปตรงรอยพับ เราก็ดึงไหมดามออก เราจะได้หน้าตาชิ้นงานออกมาแบบนี้ มันจะเป็นลายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพับขอบ ทั้งสองข้างทำวิธีเดียวกันนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade นะคะ สนับสนุนพี่เมย์รายเดือน หรือตรงใต้คลิปนะคะ จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ค่ะ มุมซ้ายตรงนี้ก็มีเช่นกันนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade